ประเด็นนะเอาจริงๆวันนี้มันจำเป็นต้องมีการ rotation ต่อให้โอนาน่าไม่พลาดมาแต่มันก็มีเกมที่ควรต้องเปลี่ยนบ้างแล้วเพราะว่าฟอร์มโอนาน่ามันไม่นิ่งขนาดนั้นแล้วพอโอนาน่ากลางสัปดาห์โชว์ฟอร์มแบบนั้นมีเรื่องส่วนตัวมีเรื่องอะไรก็ว่ากันไปมันถึงเวลาจริงๆที่ทุกอย่างอ่ะมันบีบบังคับผมใช้คำว่าทุกอย่างบีบบังคับให้รูเบนอโมริมต้องตัดสินใจแบบนี้เขาไม่มีทางเลือกถ้าเกิดอยู่ดีๆอโมริมยังบอกว่าโอนาน่าลงเล่นต่อเนื่องเรียกความมั่นใจบอกเลยอโมริมเละแน่แล้วถ้าผลการแข่งขันมันออกมาหน้านี้ตายตายทั้งอโมริมตายทั้งโอนาน่าเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยสถานการณ์มันบีบบังคับให้อโมริมต้องตัดสินใจแบบนี้การ drop โอนาน่าการตัดโอนาน่าไปผมว่านี่คือทางที่ไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าดีที่สุดได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเห็นด้วยมากๆโอนาน่าพักอยู่บ้านไปก่อนเลยฟื้นจิตใจฟื้นร่างกายเอาสมองไปเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนแล้วกลางสัปดาห์ไม่รู้ยังไงไม่รู้แต่วันนี้เคลียร์ไปก่อนแล้วในทีมมันไม่ควรมีเรื่องโอนาน่าที่โดนกระหน่ำถาโถมไม่ควรมีประเด็นให้นักข่าวเอาไปเล่นต่อมันควรจบยุติแล้วโอนาน่าพักเอามือสองอย่างบายินดีถ้าคุณคิดว่าคุณดีจริงถ้าคุณคิดว่าเนี่ยคือโอกาสของคุณถ้าคุณอยากจะมีที่ทางในทีมทีมนี้คุณต้องการโอกาสต่อเนื่องถ้าคุณไม่มีโอกาสต่อเนื่องคุณอยากย้ายทีมงั้นคุณพิสูจน์วันนี้บายินดีได้โอกาสพิสูจน์ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนัดที่แล้วหลังจบเกมผมวงเล็บให้แล้วว่าเราอ่ะควรต้องใช้บายินดีแต่การใช้บายินดีในเกมกับนิวคาสเซิลต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเอาไตบายินดีห่างเกมไปนานมากและเป็นการห่างจากอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นเขามือไม้แข็งแน่ๆจังหวะจะโคนมันไม่ได้แน่ๆการสื่อสารการออกมาตัดความมั่นใจทุกอย่างมันต้องกลับมา reset ใหม่หมดเราเห็นฟอร์มที่แม่ง top มากที่เจอกับอาร์เซนอลพอเขาหายไปแล้วเขาเจ็บแล้วพอกลับมามันต้องเริ่มทุกอย่างใหม่แล้วสถานการณ์ยูไนเต็ดกดดันด้วยบายินดีก็ต้องลงมาให้ตัวเองมีความมั่นใจในสถานการณ์ที่ทีมก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นนี่คือเกมที่ยากของอัลไตบายินดีสำหรับผมนะผมมารู้อยู่แล้วว่าวันเนี้ยมันจะไม่มีทางที่อยู่ดีๆแม่งจะ top form แน่ๆแต่ก็ขอให้มันไม่ผิดพลาดแต่สุดท้ายท้ายสุดอัลไตบายินดีก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นโดยเฉพาะลูกที่สี่เปิดตักไปแล้วไม่พ้นไอ้โจลิงตันก็ประมาทประมาทโจลิงตันจังหวะส่วนสูงน้ำหนักบอลน่ะเขาเปิดกักกักนึกว่าจะข้ามโจลิงตันไปให้กับฮอยลุนแต่น้ำหนักบอลมันไม่ได้ความสูงมันข้ามไม่พ้นก็โดนโจลิงตันที่มันตัวสูงใหญ่ดักได้ผมยังรู้สึกว่าเข้าใจได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้แอบเสียดายที่ดันมีข้อผิดพลาดแบบแม่ไม่น่าเลยนะอุตส่าห์ถ้ามันจบแบบนี้แล้วไม่มีลูกที่สี่ที่บายินดีพลาดเต็มๆแบบเนี้ยยังพอจะแบบเฮ้ยลุ้นไว้ว่ากลางสัปดาห์จะเป็นใครแต่พอบายินดีมามีข้อผิดพลาดแบบนี้ผมว่ารูเบนอโมริมกับทีมงานต้องไปพิจารณาแล้วตัดสินใจกันอีกครั้งแม้ว่าโอนาน่าแม่งจะ top form มากกับความผิดพลาดแต่บายินดีคุณก็ยังมีจังหวะจากคนที่ยังไม่ได้แบบนิ่งขนาดนั้นบอลลูกออกด้วยเท้ายังพาให้ทีมกดดันอยู่เสมอแต่จังหวะเซฟจังหวะปฏิกิริยาบายินดีดูดีกว่าเยอะสำหรับผมนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าปฏิกิริยาตอบสนองของบายินดีอ่ะมันดูอุ่นใจกว่าโอนาน่าแต่โอนาน่าเวลาที่เพื่อนส่งบอลคืนกลับไปให้คู่ต่อสู้วิ่งมาบีบมันดูอุ่นใจกว่าบายินดีจุดนี้รูเบนอโมริมต้องไปทำการบ้านว่าเกมลียงจะเป็นยังไง จุดเด่นของลียงกับจุดเด่นของเราเนี่ยแล้วก็นักเตะที่มีผู้รักษาประตูคนไหนเหมาะกับเกมกลางสัปดาห์มากที่สุดสภาพจิตใจฟอร์มการเล่นและความสามารถสองคนนี้ชัดมากคนหนึ่งลูกด้วยเท้านิ่งแน่นอนแต่การเปิดบอลไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าโอนาน่าเปิดบอลดีกว่านะแต่ลูกเวลาเล่นด้วยเท้าเวลารับมือกับความกดดันเพื่อนจ่ายมาโดนคู่แข่งบีบโอนาน่ามันดูนิ่งกว่าแต่บายินดีจังหวะที่มัน reflex ปฏิกิริยามันลุกขึ้นมาตอบสนองต่อการเซฟปัดไปเข้าทางเขามันกระโดดขึ้นมาบล็อกจังหวะสองได้อาจจะไม่ใช่ลูกไกลตัวแต่มันดูไวมันดูลุกขึ้นมาจังหวะโดนยิงไกลมันดูพุ่งสุดเสาถ้าเป็นโอนาน่าบางทีมันแค่ขยับตัวบางทีมันขยับขาตายด้วยซ้ำมันก็เห็นชัดว่าปฏิกิริยาการตอบสนองต่อลูกยิงบายินดีดูมีวี่แววว่าดีกว่าแต่ลูกความนิ่งการรับมือกับแรงกดดันการช่วยเพื่อนออกบอลแก้ pressing โอนาน่าดูดีกว่าจุดนี้แล้วแต่ว่ารูเบนอโมริมจะมองแบบไหนก็เดี๋ยวไปรอกันกลางสัปดาห์อยากให้ใครลงครับยินดีหรือโอนาน่าโอ้โห ผมอยากให้บายินดีลงส่วนตัวผมนะผมอคติกับโอนาน่าผมยอมรับเลยตรงๆแม่งไม่ได้แล้วอ่ะแล้วเกมกับลียงผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วคุณเอาตัวลงไปเล่นกับเนมันย่ามาติดไอ้สัมภาษณ์อ่ะผมไม่ติดสัมภาษณ์ที่โอนาน่าพูดอ่ะผมเฉยๆเลยผมรู้สึกว่ามาติดอ่ะเหลี่ยมแม่งคือลูกทีมมูรินโญ่อ่ะมาติดอ่ะเขาคืออดีตลูกทีมมูรินโญ่อ่ะเขาเก๋าอยู่แล้วเขาสัมภาษณ์เพื่อกดดันใส่โอนาน่าแล้วโอนาน่าไปเสียเหลี่ยมพิมพ์ข้อความทวีตคืนอ่ะผมว่านั่นอ่ะทำให้โอนาน่าทุกอย่างแม่งเป็นเรื่องยากสำหรับตัวเขาแล้วก่อนหน้านี้เขามีข่าวที่แบบแฟนเขาโดนโจรโดนอะไรขโมยของด้วยนะแม่งเป็นเรื่องที่แบบจริงๆเราจะเห็นใจโอนาน่าแต่กลายเป็นกระแสตรงนั้นมันหายไปเลยอ่ะทุกอย่างมันไปโฟกัสแค่เรื่องมาติดกับโอนาน่าทวีตข้อความมันเป็นเรื่องที่แบบโอนาน่าก็มีความแบบหาเรื่องใส่ตัวแล้วพอคุณเป็นแบบนี้แต่คุณไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่นิ่งหรือไว้ใจได้อะคือคุณไม่ใช่สลาตันหรือเอริกคันโตนาที่จะแบบปากดีหรือว่ามีท่าทีแข็งกร้าวแต่คุณแข็งแรงในสนามคุณยึดคุณยืนในสนามแล้วคุณยังแบบเก่งอยู่อ่ะคุณไม่ได้ไว้ใจวางใจเป็นที่พึ่งให้กับทีมได้เหมือนที่นักเตะที่มันเป็น character แบบนี้เป็นอ่ะแล้วพอคุณมี character ประมาณนี้แต่คุณเล่นแบบเนี้ยมันไม่ได้ว่ะแล้วตัวผมเองอ่ะผมไม่ไว้ใจโอนาน่าเลยแล้วผมอคติส่วนตัวผมอคติเลยแล้วเกมกับลียงอ่ะถ้าลียงจะบีบจะ press อ่ะบายินดีมึงเปิดไปเลยมึงเปิดขึ้นไปวัดข้างบนเลยแล้วเพื่อนมึงช่วยกันอย่างน้อยถ้ามึงต้องเล่นเกมรับแล้วโดนล่อเป้าลียงเกมล่าสุดที่เราเจอเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้คมขนาดนั้นถูกป่ะจังหวะสุดท้ายอ่ะเกมเล็กแรกลียงมีโอกาสไม่น้อยแต่ลียงไม่คมจังหวะที่เด็ดที่ขาดอ่ะเขามีแต่เขาทำไม่ได้จังหวะสุดท้ายเขาไม่คมและถ้าเรามีประตูที่อย่างน้อยช่วยทีมได้ทำให้กองหลังมันไว้ใจได้มันอุ่นใจผมว่ามันช่วยกันได้อย่างน้อยมันไม่มีใครที่จะมาแบบบั่นทอนกำลังใจอ่ะถ้าแค่ลูกโดน press ใช้เท้าไม่ดีไม่เป็นไรมึงเปิดขึ้นไปข้างบนเลยเอาลูกเซฟช่วยกันมันจะได้แบบเซฟได้เรียกความมั่นใจกระตุ้นช่วยกันช่วยกันเล่นเหมือนวันที่ บายินดีลงเล่นเกมกับอาร์เซนอลใน เอฟ เอ คัพอะช่วยกันเล่นสถานการณ์เหลือสิบคนแต่มึงช่วยกันกูใช้เท้าไม่เก่งหรอกอาร์เซนอลบีบเก่งด้วยแต่กูเปิดขึ้นมาข้างบนแล้วเพื่อนช่วยกันวิ่งช่วยกันแก้ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นบอลสองบายินดีเปิดมาไม่แม่นแต่บอลสองมึงต้องแย่งกันให้ได้ตรงกลางทำงานให้หนักข้างบนถอยลงมาช่วยเล่นให้มันชัวร์เล่นให้มันดุดันโฟกัสผมก็รู้สึกถ้าเป็นผมผมเลือกบายินดีลงเลยเหตุผลสำคัญที่สุดคือผมอคติกับโอนาน่าอันนี้ผมยอมรับตรงไปตรงมาผมอคติกับโอนาน่าแล้วผมไม่ไว้ใจเขาผมรู้สึกมันเป็นเกมสำคัญที่จะมาพลาดอีกไม่ได้อะซึ่งส่วนตัวผมถ้ามองดีที่สุดผมไม่ได้มองว่าโอนาน่าดีที่สุดตอนนี้ถ้ามีให้เลือกแค่สองคนผมเลือกไปที่บายินดีมากกว่าแต่ถ้าแม่งบายินดีแม่งแบบอามูริมไม่ไว้ใจยังไงก็ไม่ได้ก็อาจจะต้องถือลูกพี่ทอมฮีตัน <laughs> แมนยูไม่ชนะลียงหรอกผมเห็นแต่แฟนบอลเชียร์แต่นักเตะทีมลียงอันนี้ผมช่างแม่งนะคือถ้าแฟนบอลเชียร์นักเตะลียงผมว่าช่างแม่งไม่เป็นไรแต่ผมเชียร์นักเตะแมนยูต่อให้ผมจะหงุดหงิดกับนักเตะตัวเองแต่ว่าผมเชียร์เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าใครจะลงสนามจะโอนาน่าจะฮอยลุนต่อให้แม่งอยู่ในสนามแต่เกมแข่งผมเชียร์พวกแม่งให้แม่งยิงได้มึงยิงได้มึงทำประตูได้มึงเซฟได้ทีมชนะทีมเข้ารอบกูชมพวกมึงเต็มที่แน่นอนเพราะตราบใดที่ใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดกูเชียร์มึงเต็มที่ต่อให้มึงจะเล่นกันพลาดเล่นกันแย่เกมที่แล้วแต่เกมใหม่เริ่มใหม่หมดเราอาจจะพูดถึงฟอร์มที่ผ่านมาได้แต่เกมที่มันเกิดขึ้นพิสูจน์ตัวเองและทำหน้าที่ต่อผมเชียร์แมนยูอ่ะผมบ่นนักเตะหลายคนหลายครั้งแล้วผมก็ชมนักเตะที่ผมบ่นหลายคนหลายครั้งเหมือนกันนูแซมาซาอุยคือคนที่ควรพักไปพร้อมกับบูโน่ตั้งนานแล้วมาซาอุยแม่งลากเกมแบบที่แบกดาโลมากี่เกมเราไม่รู้นัดที่แล้วเจอลียงอ่ะดาโลแม่งเหมือนอย่างนี้แหละแล้วมาซาอุยแม่งไปซ้อนมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่รู้ในเกมอ่ะเดี๋ยวไปช้อนเดี๋ยวไปดักเดี๋ยวไปช่วยไม่รู้กี่ครั้งมาซาอุยแม่งล้าชิบหายแต่ไม่เปลี่ยนไม่พักจนพลาดแล้วค่อยพักผมแบบอันนี้คือจุดที่ผมแบบมีความแบบติดติดนิดนึงทั้งนั้นที่สำรองคุณเอาเด็กเอาเฮฟเว่นมาลองบ้างก็ได้ดอกูอย่างเงี้ยคือมันต้องพักตัวหลักอ่ะคุณหมุนกันก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องเอาอาร์มาร์ออกคุณลากอาร์มาร์ไปได้เลยน้องมันเริ่มเก็บนาทีในเกมมันเริ่มค่อยๆไต่ความมั่นใจแล้วเกมแบบเนี้ยปล่อยเด็กมันเล่นไปเลยผมก็เลยแบบเอ๊ะแอบจะขัดใจกับอมูริมหน่อยในการเปลี่ยนตัวเนี่ยจริงๆมันเป็นเกมที่พักตัวหลักได้เลยอ่ะแต่เขายังมีความแบบนิดๆว่ะทำไมไม่พักวะมาซาอุยอย่างเงี้ยทำไมไม่พักดาโลไปเลยทำไมไม่พักไอ้บรูโน่ไปเลยเหมือนมีความกักกักผมไม่ติดเลยกับการเอาเอริกเซนลงอ่ะเพราะผมเข้าใจอย่างที่เรารู้กันวันนี้มันต้องมีการ rotation ที่ผมไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่ว่าเอริกเซนลงสนามแล้วจะไม่ดีนะแต่ผมว่ารูเบนอโมริมอ่ะรู้ทั้งรู้ว่าเอริกเซนกับการยืนเป็นตัวต่ำเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้พูดกันแบบตรงๆการใช้เอริกเซนมายืนตัวต่ำไล่บอลคู่กับอูกาเต้วิ่งกันตายแล้วเอริกเซนธรรมชาติไม่ใช่แบบนั้นเขาเป็นกลางถ้าเกิดจะให้เขายืนต่ำอ่ะก็ต้องมีคนจัดการให้เขามันควรจะมีอีกคนหนึ่งที่ไล่บอลซึ่งมันกลายเป็นแบบอูกาเต้วิ่งกันโอ้โหวิ่งกันบ้าเลยวิ่งกันแบบตาเหลือกอ่ะแล้วเอริกเซนสภาพปัจจุบันน่ะ ถ้าเขาคอยจับขยับจ่ายหาช่องแทงดีๆเขาทำได้ตอนเขาเล่นกับเดนมาร์กรอบตัวองค์ประกอบมันสนับสนุนเขารอแค่จังหวะดีๆปล่อยบอลไม่ต้องเอาแรงไปวิ่งไล่เนี่ยเขาต้องวิ่งไปพื้นที่นั้นพื้นที่นี้เรียบร้อย คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอโมริมถึงตัดสินใจใช้เอริกเซนมายืนตัวต่ำ ปกติก็ดึงบรูโน่ลงมาต่ำได้นี่ แล้วให้บรูโน่มันคอยเอาบอลออกซ้ายออกขวาออกข้างบนไป มีกานาโชเป็นเป้าในการวิ่ง มีเซิร์กซีเป็นตัวพักบอล ผมก็ไม่เข้าใจทำไมถึงเลือกเอริกเซนมายืนตัวต่ำ กลายเป็นว่าตัวบนเราอ่ะ ก็ต้องเอาบรูโน่ถอยลงมา ไม่รู้ว่าเกมเนี้ยมันดีที่เราได้ rotation แต่การเอาตัวลงไปแต่ละตำแหน่งแม่งก็ดูแปลก ไม่เข้าใจอโมริมเหมือนกัน เปลี่ยนบรูโน่ช้ามาก วันนี้บรูโน่เล่น off form มาก เล่นแบบสมาธิไม่ได้อยู่กับเกมเยอะมาก บรูโน่นอกจากหลุดฟอร์มแล้วหลุดไปจากเกมเยอะด้วยเหมือนหงุดหงิดกับรอบตัวเหมือนไม่พอใจจังหวะขยับจับจ่ายของเอริกเซนอยู่หลายครั้ง มีจังหวะที่เหมือนชี้ไม้ชี้มือหันไปคุยคนนั้นคนนี้อยู่บ่อยๆ แต่ประเด็นคือบรูโน่วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบเกิดประโยชน์กับทีมมากขนาดนั้น เลยเป็นวันที่ผมว่าจริงๆควรพักบรูโน่ด้วยซ้ำแต่อโมริมไม่พัก ทั้งๆที่เกมกลางสัปดาห์นี้แม่งเกมสำคัญมาก แม้ว่าเกมที่แล้วอโมริมจะบอกว่าเราเข้าใจแต่ว่าเราก็ต้องจัดทีมเพื่อชนะ แต่มันชัดเจนว่า สิบเอ็ด ตัวจริงวันเนี้ยเปลี่ยนจากเกมที่แล้ว ห้า คน มันชัดว่าเกมไหนสำคัญกว่ากัน เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลที่จะเอาบรูโน่ไปลากขนาดนั้นน่ะ ผมว่าครึ่งแรก ห้าสิบ นาทีก็ควรพอได้แล้ว หกสิบ นาทีก็ควรพอแล้ว คุณควรแบบเฮ้ยเก็บบรูโน่แล้วเอาสำรองลงไปใช้แล้ว มันคือการยืดหยุ่นต่อการใช้งานแล้ว เราไม่ได้บอกว่าเราจะทิ้งเกมกับนิวคาสเซิลแต่คุณต้องหมุนเวียน แล้วดูการฝืนใช้ผลที่มันเกิดขึ้นคือเซิร์กซีแม่งไปแล้วอะนอนโรงพยาบาลแล้วเซิร์กซีมีแววว่าจะหนักด้วยเพราะเหมือนจะเป็น hamstring จากจังหวะที่มันเจ็บแล้วมันจับไปที่ขาด้านหลังเนี่ยปัญหาใหญ่มันเกิดขึ้นแบบที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ตั้งแต่ต้นแต่เราก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันอันตรายแล้ววันเนี้ยเซิร์กซีอาจจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นแต่มันดันเกิดประเด็นคือจริงๆตำแหน่งกองหน้าผมไม่รู้นะว่าไอชิโดโอบีเนี่ยมันมีเกมเยาวชนหรือเปล่าผมไม่ได้ตามผมไม่แน่ใจแต่ตอนแรกผมคิดว่าวันเนี้ยน่าจะมีชื่อชิโดโอบีมาติดสำรองกลายเป็นว่าไม่มีมีโจโชเซิร์กซีเป็นตัวจริงและฮอยลุนนั่งสำรองนอกนั้นก็จะมีเอเดนเฮเวนที่เป็นข่าวดีหน่อยเด็กดาวรุ่งที่เล่นกองหลังก่อนหน้านี้เจ็บไปกลับมานั่งสำรองได้ที่เหลือก็จะเป็นลุคชออย่างเงี้ยกลับมานั่งสำรองมีเมสันเมาส์นั่งสำรองกาเซมิโร่นั่งสำรองแต่เด็กอย่างชิโดโอบีอ่ะที่เราคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเกมแบบเนี้ยใช้มันไปเลยเอามันนั่งสำรอง ยี่สิบสามสิบ นาทีให้โอกาสมันไปวิ่งเลยมันเป็นเกมที่ตัวจริงเนี่ยควรได้เกมประมาณหนึ่งแล้วออกมาพักแล้วให้เด็กไปเล่นแต่เขาไม่ได้จัดแบบนั้นอันนี้ผมอาจจะแบบนิดนึงกับรูเบนอโมริมแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นถามว่าเข้าใจได้ไหมมีมุมที่เข้าใจได้ว่าเขาก็ไม่อยากให้มันดูแย่เกินไปแต่ประเด็นคือตัวจริงสำรองเด็กคุณภาพแม่งให้ความรู้สึกไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่วันนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงมีการหมุนเวียนจากเกมกับโอลิมปิกลียง ห้า คนมีการพักกันกระหน่ำเริ่มจากผู้รักษาประตูเอาไทยไปยินดีครับวันนี้รับหน้าที่เฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งแทนโอนาน่าสามเซนเตอร์ใช้มาซาอุยลินเดเลฟและโยโลเปลี่ยนหนึ่งคนคือแม็กไกวและเอาลินเดเลฟแทนวิงแบ็กสองฝั่งดาโลลงต่อเนื่องแล้วฝั่งซ้ายพักดอกูใช้อามาร์ตคู่กลางตัวต่ำพักคาเซมิโร่ใช้เอเด็กเซนจับคู่อูกาเต้ ตัวแดนบนใช้บรูโน่จับคู่กานาโชและบนสุดเป็นโจชัวเซิร์กซี ผมว่าวันเนี้ยมันอาจจะไม่สามารถให้เหตุผลอะไรได้ชัดเจนจนกว่าจะถึงเกมหน้า สิบเอ็ด ตัวจริงเกมหน้าเจอกับลียงและภาพรวมที่เกิดขึ้นน่าจะตอบอะไรได้มากกว่านี้ว่าเหตุผลในการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกจาก สิบเอ็ด ตัวจริงแบบนี้ของอโมริมคืออะไร ผมว่าเดี๋ยวเรารอไปดูเกมหน้าดีกว่าเกมนี้เอาแค่ประมาณนี้ ช่วงต้นก็เป็นนิวคาสเซิลที่ผมว่าจังหวะการครองบอลการเดินเกมการกดดันอะไรพวกนี้นิวคาสเซิลทำได้ดีมาก พยายาม aggressive กดดันผู้เล่นยูไนเต็ดพยายามค้ำและครองบอลหาโอกาสต่อเนื่อง แต่ประเด็นคือช่วงต้นๆผมยังรู้สึกว่านิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้ top form ขนาดนั้นในจังหวะสุดท้าย เขาอาจจะครองบอลได้เดินเกมได้ แต่จังหวะเปิดจังหวะจ่าย จังหวะเข้าทำสุดท้าย ยังมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ และยังเป็นช่วงเวลาที่ผู้เล่นแมนยูเนี่ยมีสมาธิเล่นเกมรับได้ดี และเหมือนเกมที่แล้วและเหมือนเกมที่ผ่านๆมาคือ หาโอกาสดีๆได้ก่อนในหลายครั้ง อาจจะมีช่วงที่นิวคาสเซิลเนี่ยได้กดดัน มีโอกาสได้เปิด มีโอกาสได้ยิงเข้าไปแต่ล้ำหน้าไปก่อนในช่วงตั้งแต่บอลเริ่มมายังไม่ถึงนาทีด้วยมั้งที่โจลิงตันยิงเข้าไป แต่มันล้ำหน้าเนาะ แต่มันก็จะมีจังหวะที่ยูไนเต็ดอะได้ทำสวยๆ สิบเอ็ด นาทีแรกจำกันได้ไหม บอลชิ่ง หนึ่งสอง ที่ตอนแรกบรูโน่เล่นกับเอริกเซนก่อน แล้วพอเอริกเซนให้บรูโน่ไป หนึ่งสอง กับเซิร์กซี แล้วเซิร์กซีทำสวยมาก หนึ่งสอง หนึ่งสอง สุดท้ายจบเซิร์กซีได้ยิงหน้ากรอบบอลแม่งติดเซฟนิกโป๊ป อาจจะยิงไม่ได้หนีตัวด้วยแต่ว่าจังหวะเข้าทำอ่ะ นี่คือจังหวะที่แม่งสวยมาก แม่งดีมากๆใน play การเล่นปกติของยูไนเต็ด นี่คือโอกาสใหญ่ยูไนเต็ดยิงไม่ได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันสวยงามมาก จังหวะเข้าทำอย่างน้อยถือว่าเราตอบโต้โดยที่มีวิธีการเข้าทำที่ดี แล้วก็จะมีบอลขวา มันจะเป็นบอลที่ตอนแรกอะเราดักได้แล้ว แล้วเราเล่นกันอยู่ริมเส้นฝั่งขวา มันจะมีเซิร์กซีดาโลลินเดเลฟเล่นกันใกล้ๆ แล้วสุดท้ายไปให้อูกาเต้จะตวัดออกไปให้กับบรูโน่ตรงกลาง แต่ไม่ถึงอเล็กซานเดอร์อีซักรับบอลที่น่าจะเป็นทิปเปียมังยัดมาให้จับบอลโด่งขึ้นมา แล้วตวัดต่อให้โตนาลี่เติมเข้าไปยิงโป้ง บอลเข้าเสาสอง นิวคาสเซิลนำตั้งแต่นาที ยี่สิบสาม แบบอื้อหือแม่งก็เป็นความผิดพลาดของนักเตะยูไนเต็ดเองที่เล่นกันก๊อกแก๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เราแม่งมีโอกาสดีๆใหญ่ๆทำไม่ได้ แล้วเราก็จะมาโดนจากความที่เราไม่ละเอียดพลาดกันเอง แล้วก็จบเสียประตู วันนี้เป็นอีกครั้งนาที ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นิวคาสเซิลนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นแมนยูอาจจะมีจังหวะได้ขึ้นนะ แต่ว่าขึ้นลำบากมาก เป็นช่วงเวลาที่นิวคาสเซิลก็ได้ครองบอลหาโอกาสเข้าทำต่อเนื่อง เดี๋ยวมีแบบบอลเตะมุมมาบอลมาถึงหน้ากรอบเขตโทษโตนาลี่จับไม่มีนักเตะแมนยูเดินเข้ามาเลย โตนาลี่แม่งเลือกยิงไกลบอลหลุดออกเสาไป แล้วก็จะมามีแบบบอลลากไปสุดเส้นดิบราเมนโตเปิดมาจังหวะแรกติดมือบายินดี จังหวะสองไปเข้าทางอีซักได้ตวัดยิงแต่บอลมันไม่หนีบายินดี แล้วก็ บายินดีมันลุกขึ้นมาช่วยตวัดตบบอลเซฟอิซักอีกรอบหนึ่งได้ ก็ถือว่ามันก็มีช็อตที่ช่วยทีมได้ประมาณนึงนะ มันพาให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงเวลานั้นน่ะเอาตายบายินดีอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่านิ่งเวลารับบอลส่งคืนมาจากเพื่อน แต่เวลาเขาได้บอลน่ะเขาไม่ได้พยายามเอาบอลไว้กับตัวแล้วเลือกตัวที่แบบพาเพื่อนลำบาก พอเขาได้บอลเขาเห็นว่าใครง่ายใครใกล้ไม่มีตัวดักไม่มีตัวประกบเขาให้เลย ส่วนมากฝั่งขวามาซาอุยจะมีตัวใกล้เขาก็จะฝากโยโล่ง่ายๆทุกครั้ง มันจะเป็นภาพเดิมๆพอคืนมาถึงบายินดี มองเห็นตัวว่างให้เลย เห็นว่างให้เลยไม่ต้องดึงกับตัวเองนาน ถ้าเพื่อนขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนย้อนกลับมาไม่ได้จริงๆก็เปิดขึ้นไปข้างบน ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่มีความนิ่งเหมือนที่โอนาน่าทำอาจจะไม่มีความมั่นใจเหมือนที่โอนาน่าทำเวลารับบอลมากับตัว แต่เวลาช็อตที่เขาเลือกให้เพื่อนอ่ะผมว่าเขาไม่ได้เลือกให้เพื่อนเล่นยาก เขาเลือกช็อตที่มันง่ายในการฝากบอลออกบอลไปให้เพื่อนไม่ได้จริงก็เปิดแม่งไปข้างบนจบ เขาดูจัดการความอันตรายเวลาโดนบีบ press ด้วยการเปิดไปแม่งจบเลย ไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกเออแม่งก็เป็นช่วงเวลาที่อ่ะเรามีแบบนี้เราก็ยอมรับกันไป เพราะตอนมีโอนาน่าเนี่ยสุดท้ายพอแม่งเปิดมันก็พอๆกัน แล้วประเด็นคือโอนาน่าตอนมันฝากให้เพื่อนเนี่ยหลายครั้งมาซาอุยเนี่ยเจองานแก้งานยากด้วย พอมาเป็นบายินดีมันก็จะมีภาพประมาณนี้ แต่ว่าครึ่งหลังอีกเรื่องนะ แล้วทีนี้ยูไนเต็ดเล่นไปเรื่อยๆเกมตอนนั้นนิวคาสเซิลมีโอกาสเยอะแต่ทำไม่ได้ จนยูไนเต็ดมามีจังหวะที่อูกาเต้ปั๊มชนะโจลิงตันได้ พอปั๊มชนะได้ปุ๊บบอลหันหน้าออกทางริมเส้นขวาแล้วคล้องหลบหนีมา แล้วคล้องกลับไปใหม่ให้กับดิโก้ดาโลชมตรงเนี้ยอูกาเต้ทำได้ดีมาก ชนะจังหวะโจลิงตันได้หมุนตัวดึงจังหวะหนีแล้วฝากให้ดาโลที่วิ่งเติมสอดเข้ามาพอดีแล้วดาโลสัมผัสบอลแรกดี แตะบอลเข้าด้านในมีกานาโชวิ่งลายนอก มีตัวไกลตามมาผมจำไม่ได้เป็นใคร แต่ว่าดาโลพาควบมากานาโชมาตามลายดาโลเหมือนแบบเหมือนหักไปว่าจะจ่ายตัวในแต่ดีดออกนอกให้กานาโชแตะด้วยขวาแล้วแปด้วยซ้ายบอลเข้าประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จังหวะเนี้ยเป็น play การเล่นที่ยูไนเต็ดทำได้ดีมากๆ โอกาสที่นิวคาสเซิลจะผิดพลาดไม่บ่อยเลยในเกมเกมนี้ และเมื่อนิวคาสเซิลพลาดนิดเดียวยูไนเต็ดลงโทษได้ในครึ่งเวลาแรก จบที่การเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากประตูของอเลฮันโด กานาโช ทีนี้ครึ่งเวลาหลังยังไม่มีการเปลี่ยนตัว ซึ่งตัวผมเองนะ ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วครึ่งหลังเนี่ยควรจะเปลี่ยนบรูโน่ได้แล้ว ควรจะต้องมีการพักเซิร์กซีได้แล้ว ควรจะต้องมีการหมุนไอตัวสำคัญสำคัญได้แล้ว นุแซมาซาอุยอะไรพวกนี้อาจจะต้องมีการเริ่มแบบให้กองหลังสำรองมาวอร์มและ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ อาจจะต้องมีการเปลี่ยน ประเด็นคือเริ่มครึ่งหลังมายูไนเต็ดเนี่ย ผมว่าเซิร์กซีอ่ะแม่งเจ็บจากช็อตนี้ เพื่อนๆจำได้ไหมว่าต้นครึ่งหลังน่าจะนาที สี่ ห้า สี่ หก ประมาณนี้เศษๆมันจะมีจังหวะบอลที่เซิร์กซีมันเก็บตรงกลางได้ มันพลิกมันจับบอลแล้วกองหลังนิวคาสเซิลอ่ะเหมือนเสียหลักลื่นล้ม แล้วเซิร์กซีพลิกพาบอลควบขึ้นมา ประเด็นคือจังหวะที่เซิร์กซีแม่ง sprint อะแม่งช้ามาก มันมีดาโลที่ควบมาแล้วพยายามจะมาเป็นตัวสนับสนุน แต่เซิร์กซีก็จ่ายในเหลี่ยมที่ดาโลมันก็ไม่ได้เปรียบ พอจ่ายไปสุดท้ายดาโลไปโดนโตนาลี่เบียดเบียดเดินดันดันกันแล้วก็ล้มไม่ได้ฟาวล์ไม่ได้อะไร แล้วก็จบจังหวะ ผมว่า play นั้นน่ะคือ play ที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เซิร์กซีเนี่ยมันเริ่มมีอาการกล้ามเนื้อกระตุก มันอาจจะไม่เกิดขึ้นในตอนนั้น แต่ผมว่ามันมาจากช็อตนั้นน่ะที่เป็นจุดเริ่มที่มันควบ sprint ขึ้นมา เพราะแม่งเป็นภาพที่ผมแทบไม่เคยเห็นโจโฉเซิร์กซีแม่ง sprint เลยอ่ะ มันจะเล่นแบบไปกับลูกบอลตามจังหวะต่อให้เป็นจังหวะสวนมันก็จะวิ่ง jog มาเรื่อยๆ ผมว่าช็อตนั้นน่าจะมีส่วนทำให้มันแบบสุดท้ายมีอาการบาดเจ็บตามหลังมา แต่ทีนี้พอจบจังหวะนั้นยูไนเต็ดไม่ได้อะไร อีก สอง นาทีนาที สี่สิบแปด แมนยูไนเต็ดเข้าสูตรบอลจากกลางสนามลิฟลาเมนโตผ่านดิโอโก้ดาโลแบบไอ้ที่เหมือนมึงไม่มีตัวตนอะเหมือนมึงยืนแบบมองเขาเขาก็แตะทางตรงอะแล้วมึงก็ทางตรงแบบไม่ทันเขาพลิกตัวไม่ทันเขาพอมาซาอุยไม่ได้มาซ้อนทันแม่งจบเปิดยัดเข้าไปเสาสองไกลๆเลยเมอร์ฟี่มั้งที่เป็นตัวเสาไกลตบเข้ากลางมาฮาวิบาน tap in โล่งๆเข้าประตู สี่สิบแปด นาทีนิวคาสเซิลกลับมาหลังเริ่มครึ่งหลัง สาม นาทีอะถัดจากยูไนเต็ดเสียประตูได้ สองสาม นาทีโจเชอร์เซิร์กซีที่เป็นช็อตเลี้ยงไปเขามาคนเดียวครับที่หน้าหังภาคอ่ะนั่นแหละแล้วก็ลงไปนั่งลงไปนอนจับ hamstring เจ็บเรียบร้อยโจโชเซิร์กซีมีโอกาสจะปิดฤดูกาลนี้สูงมากถ้าดูจากลักษณะอาการบาดเจ็บที่เป็น hamstring นะมีแววและเมื่อเซิร์กซีครับเล่นต่อไม่ไหวสากกระเบือเคลื่อนที่อย่างลาสมุสฮอยลุนก็พร้อมจะลงมาทำหน้าที่กองหน้าตัวเป้าแทนโดยที่จังหวะนั้นนอกจากเซิร์กซีที่โดนเปลี่ยนออกไปก็จะมีกานาโชกับแฮร์รี่อามาร์ตที่โดนเปลี่ยนไปพร้อมกันคนที่ลงมาแทนก็เนี่ยดอกูฮอยลุนแล้วก็เมาส์พอเล่นกันไปก็ถัดจากที่สำรองลงกันมาเกมยูไนเต็ดไม่ได้ยกระดับขึ้นเลยครับนิวคาสเซิลครึ่งหลังเนี่ยครึ่งแรกผมบอกว่านิวคาสเซิลอยู่ในช่วงที่ไม่ได้ top เหมือนที่เราเคยเห็นแต่พอครึ่งหลังโอ้โห ไม่รู้แก้เกมอะไรกันมาแต่ว่าภาษากายความ aggressive ความดุดันเนี่ยเพิ่มขึ้นชัดเจนในขณะที่ผู้เล่นยูไนเต็ดลากเกมมาล้านล้าเบลอๆก็เล่นกันแบบยิ่งเล่นยิ่งจมยิ่งเล่นยิ่งจมเหมือนเรี่ยวแรงสมาธิโฟกัสยูไนเต็ดเริ่ม drop นิวคาสเซิลแม่ง up ขึ้นเรื่อยๆ up ขึ้นเรื่อยๆสู้ไม่ได้แมนยูสู้ไม่ได้นาที หกสิบสาม อูกาเต้ให้มาซาอุยเหมือนจะจับมาจะเอาตัวรอดตัดเข้าในมาเองแล้วไปเสียหลักลื่นล้มเรียบร้อยบอลไปถึงฮาวิบานหลุดไปล่อเป้าใส่บายินดีนำ สามหนึ่ง นาที หกสิบสาม เละแล้วถัดจากนั้นนาที เจ็ดสิบหก ยูไนเต็ดมาโดนิกจังหวะที่น่าจะโยโล่มั้งคืนให้บายินดีแล้วมองเงยขึ้นไปตรงกลางอ่ะเห็นว่ามีพื้นที่กะว่าจะเปิดข้ามไปให้แต่ไม่ถึงเพื่อนไปติดโจลิงตันที่แม่งโดขึ้นมาเลยกระโดดโป้งเทขึ้นมาจังหวะสุดท้ายประตูที่สี่เป็นบรูโน่กิมาไลเอาบอลไปยิงเรียบร้อยยูไนเต็ด เจ็ดสิบแปด มาซาอุยออกเอาลุคชอลงมาเป็นภาพหาดูยากนะ มาซาอุยวันนี้อ่ะก็มีข้อผิดพลาดแต่เหนื่อยเหนื่อยมากแล้วก็นาที แปดสิบ คอบบี้เมนูลงมาแทนบรูโน่แต่ก็ไม่มีอะไรจบเกมแบบที่แพ้ สี่หนึ่ง เราพลาดทุกประตูเรามี error หมดเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้แบบว่าตำหนิไปที่เอาไทยบายินดีแม่งพลาดว่ะบายินดีแม่งก็ไม่ต่างกับโอนาน่าผมอาจจะไม่ได้แบบไปตำหนิอะไรขนาดนั้นนะผมอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักขนาดนั้นเพราะว่าผมบอกไปตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่าบายินดีแม่งมือไม้แข็งแน่ๆสถานการณ์ยูไนเต็ดเองก็ไม่ดีรอบตัวก็มีปัญหาแถมทีมมีการ rotation แล้ววันเนี้ยโดนกดดันอยู่ตลอดทีมโดนกดดันอยู่ตลอดแล้วทุกคนแม่งพลาดเสียประตูกันหมดเพราะฉะนั้นบายินดีแม่งจะเป็นอีกคนที่พลาดผมก็เลยรู้สึกว่าเกมมันพลาดไปแล้วอะ เกมมันจบไปแล้วอะเกมมันสู้ไม่ได้ตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังอะเสียประตู สองหนึ่ง ต้นครึ่งหลังนาที สี่สิบแปด ก็จริงนะแต่ผมไม่เห็นวี่แววว่าหลังจากนาที สี่สิบแปดอะยูไนเต็ดจะกลับมาได้อะเขายกระดับเกมการเล่นเขายกระดับความเข้มข้นในการเล่นในขณะที่เรายิ่งเล่นยิ่ง drop ยิ่งเล่นยิ่ง drop แล้วก็พลาดแล้วก็โดนแล้วก็พลาดแล้วก็โดนแล้วก็พลาดแล้วก็โดนเป็นแบบเนี้ยทุกลูกเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่สุดท้ายวันนี้ยูไนเต็ดจะเป็นอีกเกมที่พ่ายแพ้ไปแต่ก็ย้ำกันอีกครั้งว่ามันเป็นความพ่ายแพ้แบบที่เราทุกคนเข้าใจกันดีอะว่าโฟกัสทุกอย่างของแบรนด์ยูไนเต็ดรูเบน อโมริมและลูกทีมอะมันอยู่ที่กลางสัปดาห์และไอเกมพรีเมียร์ลีกมันไม่มีความสำคัญที่เราจะต้องมานั่งแบบซีเรียสโฟกัสอะไรขนาดนั้นและจุดที่มันควรซีเรียสคือการใช้งานนักเตะอะผมแอบติงรูเบน อโมริมนิดๆตรงที่เปลี่ยนตัวผู้เล่นบางคนบางตำแหน่งช้าไปนิดแต่เขาคงจะสองจิตสองใจแหละผมคิดว่าแบบนั้นด้วยขนาดทีมยูไนเต็ดแม่งเล็กไม่พอคุณภาพแม่งก็ไม่ได้ตัวจริงด้วยกันเองเนี่ยคุณภาพยังไม่ดีเลยพอไปเทียบตัวจริงกับสำรองยิ่งห่างมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบความคาดหวังสโมสรแม่งสูงมากอะแต่คุณภาพนักเตะแม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะแม่งก็เป็นเรื่องยากของคนเป็นผู้จัดการทีมแล้วผู้จัดการทีมหรือเฮดโค้ชอย่างอโมริมอะเขาก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบตัวเองเป็นระดับท็อปอะอโมริมไม่ใช่ชื่อเป๊ป กัวร์ดิโอล่าบารมีเขาหรือประสบการณ์เขามันก็ไม่ใช่แบบโอ้โหระดับนั้นน่ะแต่ความคาดหวังสโมสรแม่งคือแบบสูงเสียดฟ้าแม่งก็เลยเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหทุกคนมายูไนเต็ดมันโดนความกดดันของความคาดหวังภายในสโมสรกดทับจนทำอะไรก็ยากไปหมดอโมริมจะคิดอ่านจับทำอะไรก็ดูแบบยากไปหมดแรงกดดันเสียดทานที่นี่แม่งเยอะเหลือเกินก็เป็นกำลังใจแล้วกันครับเกมวันนี้เราสู้เขาไม่ได้